ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ Red Radioactive Star Kyber นะครับผมหรือว่ามงกุฎดาวสีแดงอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 87 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะพาไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map วิฟฮักนะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะผมนี่พอดีผมไปเล่นเกมอื่นเพลินไปหน่อยครับคลิปนี้มาอัดก็จะรับของแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็ on เวลาจนถึง298 นาทีแล้วผมซึ่ง quest ของเขานะครับเขาให้เรา on เวลาเนี่ย300 นาทีนะผมหรือว่า 5 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมบอกแล้วว่าวันนี้นะครับตัวเนี้ยผมแทบ on อยู่ใน map นี้ทั้งวันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมงกุฎอันนี้ข้างบนหัวผมเนี่ยผมก็ได้มาจาก map นี้นะผมที่ผมพาเพื่อนไปทำกันนะผมเพราะตัวผมเองเนี่ยผมใช้คอมทำงานทั้งหมด 3 เครื่องนะเพื่อนผมก็เลยมีคอม on ไว้ตลอดนะครับผมส่วนวิธีการได้รับนะเพื่อนเพื่อนๆก็แค่ต้อง on เวลาให้ครบนะครับผมแต่ระวังนิดเดียวครับผมระวังหลุดเท่านั้นเองนะครับผมจับเวลาเมื่อกี้เนี่ยที่ผมหลุดนะครับผม on อยู่ใน map ประมาณ 25 นาทีนะเพื่อนๆถึงจะหลุดนะครับผมใครที่ไม่อยากหลุดหรือว่าใครที่แบบอยากได้ของนะครับแล้วไม่มีเวลาจริงๆนะผมแนะนำให้ใช้ auto click นะผมไม่ว่าจะในโทรศัพท์ก็มีนะเพื่อนๆหรือว่าในคอมก็มีเหมือนกันนะครับผมบอกเลยมี auto click เนี่ยชีวิตเพื่อนๆจะสบายขึ้นแบบ 300% นะครับผมใครที่ไม่มีก็หาโหลดได้เลยนะครับผมทั่วไปเลยนะผมพูดจบก็พอดีเลยนะครับเพื่อนๆก็กดเคลมกันได้เลยนะผมเคลมกันแบบสดๆนะผมใครที่กลัวไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆเพราะผมดูในเซิร์ฟตอนนี้นะผมอยู่ประมาณแค่ 1,600 คนเท่านั้นเองนะผมซึ่งเหลือๆครับถ้าเพื่อนๆเพิ่งตื่นนอนเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามา on กันได้เลยนะครับผมขออนุญาตกดเคลมเลยนะครับผมปั๊บเรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปดูของสักนิดนึงนะครับผมเลขที่ออกคือเท่าไหร่ดูเลขก็พอนะมาให้พอชื่นใจโอเค106นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและ EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าใครที่อยากได้อย่าลืมรีบเข้ามา on เวลากันนะครับ